หลายคนก็สอบถามกันเข้ามานะว่าแม่ข้าวปุ้นยังขายของอยู่หรือเปล่าทำไมเงียบหายไปเลยนะจริงๆแม่ข้าวปุ้นก็ยังขายของอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นบล็อกข้าวบล็อกข้าวปั้นแบบต่างๆนะก็ยังขายอยู่แล้วก็รวมถึงวัตถุดิบขายอยู่หน้าร้านก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมนะคะอย่างวันนี้ก็นำวัตถุดิบซูชินะคะไปส่งให้กับลูกค้าประจำลูกค้าคนนี้ซื้อกับแม่ข้าวปุ้นมาหลายปีเลยนะคะ
ประมาณ 1-2 อาทิตย์เขาก็จะสั่งครั้งหนึ่งการสั่งของเขาก็จะสั่งจำนวนเยอะนะคะแม่ข้าวปุ้นก็พอดีบ้านอยู่ใกล้กันก็ระยะทางก็ไม่ไกลกันมากนะคะแม่ข้าวปุ้นก็เลยเอาไปส่งให้กับเขาที่ร้านนะวัตถุดิบหลักๆที่สั่งก็จะเป็นพวกข้าวปูอัดไข่หวานยำสาหร่ายนะคะไข่กุ้งนะคะที่เขาสั่งก็ มีเป็นพวก ครีบหอยเชลล์ ปลาหมึกทาโกะแซลมอนนะคะก็เขาก็สั่งหลายอย่างส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าหลักๆของซูชินะคะมีซอสมีวาซาบิแล้วก็มีสาหร่ายห่อข้าวนะก็แพ็คใส่กล่องเตรียมเอาไปส่งให้กับเขาที่ร้านเลยนะสินค้าที่ลูกค้าสั่งมาทาง
ส่วนใหญ่
Shopee Lazada แล้วก็ TikTok พวกเราก็ขนไปส่งคราวเดียวเลยนะอันนี้ก็เอาของมาส่งที่ร้านเขาแล้วนะคะ